สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสลาม นี่ใส่ก็เปียกๆหน่อยเนี่ยสีติด สีส้มนะคะ ที่จริงเป็นสีส้มนะเฮ้ยสีมันก็เหมือนในกล้องนี่นะ สีเหมือนในกล้องนี่แหละค่ะ สีส้มออกแดงๆตอนนั้นก็จะใส่สีน้อยหน่อยตอนแรกทำสลามสีขาวไงแล้วสุดท้ายเฮ้ยใส่สีดีกว่า เราทำสูตรหมากฝรั่งนะคะเนี่ย นี่มาจากน้องซื้อรถมา ตั้งกล้อง โอเค ช่วงนี้เราก็ตั้งกล้องเก่งละอี นี่ มีทั้งที่ตั้งกล้องนิดนึงอะเนาะ บางนะคะ เนี่ยบางอะ อันเล็กอะ เนื้อรีวิวสลามแบบเห็นหน้าแต่อันนี้ไม่เห็นหน้าละกัน วูชู เสียงเราจะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ยืดหรือเปล่า ยืดนะ สูตรนี้ไม่ได้ทำมาจาก อะไรทั้งสิ้นทำมาจากไอ้ น้ำยาทารามที่เราสอนทำไปนะคะ ก็ทำได้จริงๆนะ ให้เห็น เอ้ยเดี๋ยว ในกล้องเห็นเป็นสีแดงแต่ว่าสีข้างนอกเป็นสี ส้มส้มออกแดงๆนิดนึง เพราะนั้นเราจะเอาสีแบบแดงๆเอ้ยสีเหลืองไง สุดท้ายแม่ง เอาสีเทียนขูดลงไปเอ้ยสีแบบเอาเทียนถูลงไปอ่ะ นั่นแหละก็มีแค่นี้ที่จะมาบอกนะคะบ๊ายบาย